หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา แฟนคลับแต่ละคนก็ได้อวยพรวันเกิดให้กับลิซ่า ซึ่งในวันเกิดของลิซ่านั้น บลิงแต่ละคนต่างก็ช่วยกัน support อย่างเต็มที่ เพื่อให้เกิดโปรเจกต์ดีๆมากมาย แต่ที่แน่ๆ แฟนคลับที่มาพร้อมกับพลังเปย์ทุ่มสุดตัว คงต้องยกให้กลุ่มแฟนคลับชาวจีนลิซ่าบลา ที่ใจป้ำพร้อมทุ่มไม่อั้นเพื่อลิซ่านอกจากโครงการดีๆที่ทำเพื่อสังคมแล้ว ก็ไม่เคยลืมที่จะสรรหาของขวัญสุดพิเศษมาให้กับศิลปินที่ตัวเองรัก ปี สองพันสิบเก้า นี้ แฟนคลับชาวจีนก็ได้จัดของขวัญสุดพิเศษให้กับลิซ่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง น้ำหอม เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า รวมไปถึงกล้องไลกา พูดได้ว่ามีครบทุกอย่างจริงๆ และของทุกชิ้นก็ได้ถูกส่งไปยังค่าย วาย จี เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งของแต่ละชิ้นราคาก็ไม่ธรรมดา คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาชมของขวัญแค่บางส่วนของลิซ่าที่แฟนคลับชาวจีนทุ่มสุดตัวในวันเกิดของเธอ ซึ่งเราจะมาเริ่มต้นกันที่ เสื้อยืดบาลองเซียการาคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท แจ็คเก็ต Acne Studio ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ บาท ผ้าพันคอเบอร์เบอรี่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท หมวกไหมพรมเบอร์เบอรี่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท หมวกชาร์ลส์เจฟฟี่เลเวอร์บอยราคาประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาท กระเป๋าสตางค์แซลีนราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท กระเป๋าสะพายวาเลสตาราคาประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน บาท กระเป๋ากุชชี่ราคาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทกระเป๋าลายน้องแมวบาลองเซียการาคาประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท รองเท้าส้นสูงประดับคริสตัลจิมมี่ชูสราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รองเท้าส้นสูงจิมมี่ชูสราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า บาท รองเท้าหลุยส์วิสตรองราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาท สร้อยข้อมือสุดหรูแพนดอร่าราคาประมาณ สองพันสามร้อย บาท สร้อยข้อมือโมนิก้าวินเดอร์ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท สร้อยคอมูกาลีราคาประมาณ ห้าหมื่นหกพันยี่สิบสี่ บาท ต่างหูโกลเด้นริวราคาประมาณ เก้าพันสองร้อยหกสิบแปด บาท กล้องไลกา คิว ทู ราคาประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ของขวัญที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น และสิ่งที่ผมนำเสนอมาทั้งหมด ราคารวมกันแล้ว หกแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าเราดูจากของขวัญทั้งหมดที่แฟนคลับมอบให้ลิซ่านั้น ผมว่าไม่ต่ำกว่าหลักล้านแน่นอน ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่แฟนๆทำเพื่อศิลปินที่ตัวเองรัก มีทางไม่รักจริงไม่ยอมทุ่มขนาดนี้แน่ ขอบคุณทุกคนที่รับชม และเจอกัน